รอบ ทะเลสาบสงขลานะครับ คือทางโน้นก็อยากมา เที่ยวบ้านเรามาก แต่ว่า ไฮเวย์เรามันไม่มีครับ ก็มี บิ๊กไบค์ มี คาราวาน มีแรลลี่ มี meeting มีท่องเที่ยว มีแคมปิ้ง บอกว่า โครงการนี้ สามปีเสร็จ แต่ผมมาดูแล้วเรื่อง หลุมวิ่ง ในแง่ท่องเที่ยว ความสะดวก ความปลอดภัยนะครับ ผมก็ดูในแผนที่นี้นะ แล้วก็มี สี่ศูนย์แปดหนึ่ง สี่ศูนย์ศูนย์สาม สี่ศูนย์ศูนย์สี่ นะจุดฉุกเฉิน จุดพักรถ แคบไป น้อยไป
ความเคารพว่ายินดีและก็สนับสนุนแต่ว่าอยากจะเรียนเรื่องเรื่องนก อี แอน นะครับที่อยู่ในในกสี่กห้าว่าจะเกิดผลกระทบไหมก็ฝากไว้เป็นเป็นเป็นคำถามเผื่อได้ศึกษาในโอกาสต่อไปครับขอบพระคุณครับ
ค่ะขอบพระคุณค่ะท่านที่ปรึกษาของท่านดรนาที เรียนเชิญทางคุณอเนกด้วยค่ะทางด้านเป็นวิศวกรโครงการนะคะท่านอาจารย์กฤษดารัตน์ไทยรัฐคุณก็จะเป็นที่ปรึกษาทางด้านสิ่งแวดล้อมท่านเป็นผู้เชี่ยวชาญสิ่งแวดล้อมนะคะงั้นเรียนเชิญอธิบายให้กับ
ครับครับเชิญเชิญครับเชิญครับเชิญ ครับครับ
อ๋อ ก็ปัจจุบันนะครับเราจริงๆเราเลือกรูปแบบโครงการลักษณะโครงสร้าง
ครับ
นะครับตำแหน่งการวาง เสาทั้งหมดเข็ม
ครับ
รูปแบบการต่อเชื่อมถนนเดิม องค์ประกอบของโครงการทั้งหมดเนี่ยเสร็จแล้ว นะครับแล้วก็สุดท้ายเนี่ยเราวิเคราะห์โครงการความคุ้มค่าการลงทุนเนี่ยเสร็จเรียบร้อยแล้ว
ครับ
นะครับก็เลยจะมานำเสนอในครั้งนี้ว่า ทางด้านวิศวกรรมเนี่ยพร้อมแล้ว
ครับ
รูปแบบการตัวความคุ้มค่าการลงทุนเราวิเคราะห์เสร็จเรียบร้อยแล้วแล้วก็จะมีเรื่องพอรูปแบบอย่างเนี้ยมันก็จะมีผลกระทบสิ่งแวดล้อม
ครับ
ก็จะมีผู้เชี่ยวชาญทางด้านสิ่งแวดล้อมมาศึกษาในรูปแบบที่เราทำเสร็จแล้วเนี่ย ว่ามันเกิดผลกระทบสิ่งแวดล้อมยังไง แล้วก็มีมาตรการลดผลกระทบยังไงแล้วก็สุดท้ายมาตรการการติดตามตรวจสอบหลังจากที่ ทั้งช่วงก่อสร้างก็จะมีการตรวจสอบตรวจสอบยังไงตรวจสอบแค่ไหนหลังจากสร้างเสร็จ ก็ตรวจสอบต่อว่ามันเกิดผลเหมือนกับที่เราคาดการไว้หรือเปล่าถ้าถ้ามันมากกว่าก็จะต้องมีมาตรการเสริมเข้าไปอีกวันนี้ก็คือมานำเสนอใน ในเรื่องอย่างเหล่านี้ครับ
ผมเรียนเพิ่มเติมนี้นะครับว่า
ครับครับ เออจริงๆแล้วเนี่ยอย่างสถานการณ์ที่เราพบปัจจุบันคือเรื่องของโควิดนะครับ เอ่อเราพยายามที่จะขับเคลื่อนตัวโครงการนี้ ต่อไปนะครับถึงแม้จะมีสถานการณ์เรื่องโควิดเพราะว่าเราคิดว่าถ้าเราต้องรอทุกอย่างให้ให้ให้จบเรื่องโควิดก่อนคงเป็นไปไม่ได้นะฮะการพัฒนามันต้องเดินหน้าต่อนะครับแต่อย่างไรก็ดีเนี่ยในสถานการณ์ปัจจุบันเนี่ยในแง่ของทางวิศวกรรมมีความพร้อมในระดับหนึ่งนะครับทางด้านสิ่งแวดล้อมได้มีการศึกษาและเก็บตัวอย่างในระดับหนึ่ง เราพอเห็นภาพนะครับว่าผลกระทบที่เกิดขึ้นเป็นอย่างไรนะครับเรามีมาตรการในการลดผลกระทบ แล้วก็มาตรการในการติดตามตรวจสอบ นะครับเพราะฉะนั้นเห็นว่าจากการรับฟังความคิดเห็นที่ผ่านมานะครับพี่น้องประชาชนในพื้นที่เนี่ยส่วนใหญ่เห็นด้วย นะครับจะมีส่วนใหญ่คำถามก็คือว่าเอ่อเมื่อไหร่จะดำเนินการเมื่อไหร่จะสร้างคราวนี้ในแง่ของเราซึ่งเป็นผู้ศึกษาวิจัยแล้วก็มองว่าถ้าเราสามารถที่จะขับเคลื่อนให้โครงการมันเดินหน้าเพราะถ้าทุกอย่างหยุดหมด ไม่จัดเวทีรับฟังมันก็เดินหน้าต่อไม่ได้ทุกอย่างก็จะหยุดหยุดไปเรื่อยๆแล้วเราไม่รู้เมื่อไหร่จะจบ ด้วยเหตุนี้เองในแง่ของที่ปรึกษาก็เลยมองว่าเราต้องตัดสินใจที่จะต้องดำเนินการเดินหน้าโครงการนี้ส่วน ความเห็นหรือความคิดเห็นของพี่น้องประชาชนในพื้นที่อย่างไรนั่นอีกประเด็นหนึ่งเราก็มาเพื่อรับฟังไม่งั้นมันมันยังไม่ได้คำตอบนะครับว่าถ้าเราหยุดประชาชนก็หยุดก็เลยตกลงโครงการนี้ก็ก็ต้องหยุดตลอดไปไหมแล้วเราก็มองว่าอนาคตเนี่ยเรื่องโควิดยังยังอยู่กับเราอีกนานถ้าทุกอย่างหยุดหมดมันคงเดินไม่ได้ด้วยเหตุนี้เองเราจึงจำเป็นนะครับที่ต้องดำเนินการแต่อย่างไรก็ดีเรื่องมาตรการในการดูแลมาตรการเรื่องกระทรวงสาธารณสุขเห็นว่าสื่อมวลชนว่าเราค่อนข้างจะมีความพร้อมสูงนะครับเมื่อเช้านี้เราก็ได้จัดไปอีกหนึ่งเวทีตามแผนการเดิมนะครับของเราเนี่ยจะจัดประมาณเวทีละสามร้อยคนแต่เนื่องจากว่าพอมีโควิดครับเราแบ่งเป็นสามเวทีย่อยเวทีละร้อยละร้อยและหนึ่งร้อยเห็นว่ามาตรการเนี่ยมันจะดูแลได้อย่างทั่วถึงถ้าไม่มีโควิดเราจัดสามร้อยทีเดียวเลยนะครับแต่พอมีโควิดเราก็ทยอยจัดแล้วก็ปฏิบัติตามมาตรการทั้งหมดที่ทางจังหวัดและกระทรวงสาธารณสุขเนี่ยได้ให้ไว้ เมื่อเช้านี้ได้ดำเนินการก็มีความเรียบร้อยดีครับพี่น้องประชาชนก็ตั้งคำถามเราเหมือนเดิมว่า เมื่อไหร่จะสร้างเพราะว่าส่วนใหญ่แล้วเนี่ยลักษณะตัวโครงการเนี่ย มีความเหมาะสมแล้วพี่น้องประชาชนที่อยากจะให้เกิดโดยเร็วด้วยซ้ำนะครับแต่เราก็บอกว่ามันจะมีขั้นตอนทั้งขั้นตอนในแง่ของการศึกษาขั้นตอนในแง่ของการพิจารณาทางด้านสิ่งแวดล้อมเนี่ย เราก็ดำเนินการควบคู่กันไปนะครับเรื่องของขั้นตอนบริหารจัดการก็เดินไปสิ่งแวดล้อมก็เดินไปแต่อย่างไรก็ดีครับทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยเมื่อเราจัดทำรายงาน อี ไอ แล้วเสร็จเราต้องส่ง ผลการศึกษาเนี่ยให้กับสำนักงานนโยบายและแผนทรัพยากรธรรมชาติสิ่งแวดล้อมซึ่งเขาจะมีคณะกรรมการผู้ชำนาญการมาดูอีกทีในเชิงวิชาการว่ามันถูกต้องไหมมันครบถ้วนไหมมาตรการอะไรที่ยังขาดอะไรที่ต้องเติมเต็มนะครับมันก็จะเป็น process เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่เราดำเนินการครบถ้วนนะครับตามขั้นตอนแต่เราทำเป็นการคู่ขนานและเราไม่สามารถที่จะรอสถานการณ์โควิดได้เราขับเคลื่อนไปพร้อมๆกันแต่ยืนยันว่าขั้นตอนทั้งหมดครบถ้วนแล้วมีความละเอียดรอบคอบหน่วยงานของรัฐก็ยังสามารถที่จะเข้ามากำกับดูแลได้อย่างได้อย่างเต็มประสิทธิภาพ ชาญในด้านนี้โดยตรงนะครับ เรื่องของตัวโลมาอิรวดีเนี่ยเพราะเป็นประเด็นที่พี่น้องประชาชนเมื่อเช้าก็พูดถึงนะครับ ก็เป็นห่วงเรื่องโลมาอิรวดีเราก็เองอยู่หน้า PowerPoint พอดีนะครับ ว่าตำแหน่งโลมาอิรวดีเนี่ยอยู่ที่ไหนนะครับบังเอิญอยู่ PowerPoint ที่โชว์เรื่องนี้พอดีเลยนะครับนะครับ แล้วก็โซนไหนที่เป็นโซนคุ้มครองโลมาอิรวดีนะครับผู้เชี่ยวชาญเราก็มองว่าในแง่ของตัวโลมาอิรวดีเนี่ยเขาก็จะมีจุดที่พบแต่จุดที่พบเนี่ยนะครับที่เขาอยู่เนี่ยไม่ใช่จุดก่อสร้างสะพานนะครับ ตัวสะพานเนี่ยจากจากรูปเห็นนะครับ สีส้มเนี่ยจะอยู่ข้างล่าง นะครับ แต่อย่างไรก็ดีนะครับ เราก็มีมาตรการนะครับในการที่จะลดผลกระทบหรือมาตรการในการติดตาม ก็ต้องกราบเรียนว่าในแง่ของโลมาอิรวดีเนี่ยเป็นการศึกษาเนี่ยต้อง เราก็ลงศึกษาในพื้นที่มีการสำรวจว่ามีการพบที่ไหนบ้าง แต่อย่างที่เรียนว่าพวกสัตว์พวกเราปลาปลา ทรัพยากรทะเลชายฝั่งเนี่ยนะครับฐานข้อมูลระบุมีมาสิบเก้าตัว สิบเก้าตัวอยู่ในพื้นที่นี้ครับ เพราะฉะนั้นการพบก็ค่อนข้างจะจะต้องใช้เวลาในการสำรวจ แต่เรามีฐานข้อมูลเพียงพอนะครับ แล้วเรามีข้อมูลที่รองรับว่าผลกระทบจะเป็นอย่างไร เพราะประเด็นอย่างนี้ครับ โลมาอิรวดีเองเนี่ยผลกระทบอาจจะมีในส่วนของ โครงการก่อให้เกิดน้ำตื้นไหมเกิดให้เกิดปัญหาตะกอนไหมนะครับยังมีผลกระทบต่อจำนวนปลาหรืออะไรไหมตรงนี้มันจะเชื่อมโยงเพราะมันจะต้องเป็นแหล่งอาหารของโลมาอิรวดี
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นในแง่การศึกษาเนี่ยเราจะศึกษาให้ต้องครอบคลุมในเรื่องนี้ด้วยว่ามันเป็นอย่างไรแต่จากการใช้แบบจำลองทางคณิตศาสตร์นะครับคาดการณ์ปริมาณตะกอนหรือการกัดเซาะที่เกิดขึ้นเราพบว่าอย่างนี้ครับน้ำในทะเลสาบสงขลาเนี่ยมีความเร็วค่อนข้างต่ำนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อมีการก่อสร้างผลกระทบที่คาดว่าจะเกิดขึ้นที่จะเป็นห่วงคือตอม่อ
อืม
ตอม่อเนี่ยก็ไปขวางลำน้ำไหมนะครับซึ่งในทางวิศวกรรมเนี่ยก็คำนึงถึงเรื่องนี้ครับได้มีการออกแบบนะครับพยายามลดปริมาณตอม่อนะครับให้น้อยที่สุด
อืม
นะครับและออกแบบตอม่อที่มีอยู่ก็พยายามออกแบบให้มีรูปลักษณ์ที่ค่อนข้างจะเรียวเพื่อให้น้ำเนี่ยระบายได้ได้ดีนะครับระยะห่างของสแปนที่ยาวที่สุดหนึ่งร้อยสี่สิบเมตร
อืม อืม
นะครับรองลงมาแปดสิบเมตรสั้นสุดสี่สิบเมตรคือห้องนี้ก็ยี่สิบสองเท่านะฮะเพื่อลดความต้านของน้ำ
อืม
นะครับเพื่อน้ำจะได้ไม่ในแง่ของความเร็วจะได้ไม่เปลี่ยนแปลงมากอันนี้เป็นห่วงเพราะว่าถ้าความเร็วน้ำลดลงการตกตะกอนก็มากขึ้น นะครับตรงนี้เราก็เป็นห่วงเพราะฉะนั้นเนี่ยในแง่ของการก่อสร้างเราดูแล้วปัจจัยที่จะมีผลในช่วงก่อสร้างก็คือเรื่องตอม่อ นะครับการตกตอม่อเรื่องน้ำขุ่นนะครับแต่ผลจากการรันแบบจำลองเราพบว่าความขุ่นของน้ำเนี่ยจะเกิดที่ใกล้ๆบริเวณฐานล่างหรือตอม่อเนี่ยช่วงก่อสร้างประมาณ แปดสิบถึงหนึ่งร้อย เมตรนะครับมันพูดง่ายน้ำขุ่นมันจะแผ่ประมาณ แปดถึงหนึ่งร้อย เมตรเพราะมาตรการที่เรากำหนดอยู่ตอนนี้ก็คือเรื่องของการใช้ silt curtain คือเรื่องม่านดักตะกอน ถามว่ามาตรการนี้เคยใช้ไหม หลายๆโครงการครับที่มีการก่อสร้างในทะเลก่อสร้างในแหล่งน้ำขนาดใหญ่ silt curtain เป็นมาตรการที่มีประสิทธิภาพแล้วเรามีการติดตามอย่างต่อเนื่องว่าหลังจากมีม่านดักตะกอนเนี่ยปริมาณตะกอนจะออกมาจากม่านดักตะกอนค่อนข้างน้อยจนถึงไม่มีนัยสำคัญมีการเก็บตัวน้ำตัวอย่างน้ำเป็นระยะนะครับจากในซิลนอกซิลเป็นระยะเพื่อดูว่าความขุ่นขนาดไหนตรงนี้เราก็เลยมีความมั่นใจในระดับหนึ่งว่ามาตรการเรื่องม่านดักตะกอนเนี่ยน่าจะมีผลที่จะช่วยลดผลกระทบเรื่องของการแพร่กระจายของน้ำขุ่นข้นก็ต้องกราบเรียนนะครับว่าโครงการลักษณะนี้ มันมีผลกระทบอะครับ นะครับการพัฒนาโครงการมีผลกระทบแต่ที่เรากำลังทำอยู่ตรงนี้คือจะทำยังไงนะครับให้ผลกระทบมันเกิดขึ้นน้อยที่สุดมาตรการที่รองรับมันสามารถเดินไปได้สามารถดำเนินการได้นะครับก็คือที่เรียกว่าโครงการที่ว่าเป็นการพัฒนายั่งยืนนั่นคือว่าโครงการก็สร้างและให้ผลกระทบน้อยเพราะมาตรการผลกระทบเนี่ยที่จะลดผลกระทบก็เป็นปัจจัยหนึ่งที่มีความสำคัญให้ไม่พอนะครับเราจึงมาตรการที่เรียกว่ามาตรการติดตามตรวจสอบ เพราะว่าการศึกษาผลกระทบสิ่งแวดล้อมเนี่ยเราศึกษาตอนที่ยังไม่มีโครงการนะครับณวันนี้ยังไม่มีการก่อสร้างอะไรเลยในพื้นที่นะครับเราแค่สร้างแบบจำลองว่าถ้าเกิดโครงการอย่างนี้ผลกระทบมันจะเป็นอย่างไรเพราะฉะนั้นทุกอย่างอยู่บนพื้นฐานของการคาดการณ์แต่เป็นการคาดการณ์บนหลักวิชาการมีผู้เชี่ยวชาญมาประเมินและใช้กระบวนการที่เป็นวิทยาศาสตร์ที่ได้รับการยอมรับนะครับไม่ว่าจะเป็นแบบจำลองเอ่ยอะไรเอ่ยเพราะฉะนั้นก็เมื่อมีการคาดการณ์เนี่ยเราก็มีมาตรการที่รองรับมันอาจจะมีความคลาดเคลื่อนบ้างเราก็เลยต้องมีเขาเรียกว่ามาตรการในการติดตามตรวจสอบนะครับเพื่อเช็คว่าไอ้ที่เราคาดการณ์ไว้มันถูกไหม นะครับถ้ามันไม่ถูกเราก็ปรับมาตรการรองรับ ก็ต้องเรียนว่าโครงการของกรมทางหลวงชนบทไม่ใช่ว่าทำแค่นี้แล้วจบนะครับเราจะต้องมีมาตรการทั้งระยะก่อสร้างนะครับมีการเก็บตัวอย่างน้ำมีการศึกษา เพิ่มเติมเรื่องของโอลไมและว่าดีมีการศึกษาทุกอย่างเนี่ยต้องศึกษาหาข้อมูลต่อๆไป นะครับว่าจากวันที่ without project คือไม่มีโครงการแล้วเมื่อเริ่มก่อสร้างทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมมีการเปลี่ยนแปลงไปอย่างไรหลังจากนั้นสามปีสร้างเสร็จเราก็มีมาตรการต่อไปอีกนะครับ ต่อไปในระยะดำเนินการเพื่อดูว่าความเปลี่ยนแปลงในพื้นที่เนี่ยมันเป็นอย่างที่เราคาดไหม ถ้าเกิดมันไม่เป็นอย่างเราคาดเราก็จะสร้างมาตรการเพิ่มเติมเข้าไป ทั้งนี้ทั้งนั้นเพื่อลดผลกระทบ อย่างงานของกรมถนนชนบทเนี่ยครับบางโครงการเนี่ยเขาติดตามเป็นสิบปีนะ หลังจากสร้างเสร็จโครงการนี้เป็นหนึ่งเพราะโครงการนี้มีความสำคัญนะครับเป็นโครงการที่เชื่อมระหว่างจังหวัดจังหวัดพี่น้องประชาชนนะครับพี่น้อง เอ็น จี โอ มองอันนี้พอสมควรว่ามันจะมีผลกระทบไหมทุกคนเนี่ยเห็นประโยชน์แล้ว แต่ตอนนี้เรากำลังดูว่าผลกระทบที่เกิดขึ้นเราจะแก้ปัญหายังไงในทางวิชาการให้โครงการสามารถดำเนินการได้เพราะฉะนั้นว่าผมจะไม่ค่อยได้พูดเรื่องผลประโยชน์เพราะว่ารู้กันหมดแล้วนะเพราะพี่น้องประชาชนในพื้นที่ก็อยากจะให้สร้างเรากำลังดูเรื่องผลกระทบว่าผลกระทบที่เกิดขึ้นเรารับได้ไหมมาตรการที่รองรับเรารับได้ไหม คือมันก็มีบางมาตรการบางคนเมื่อเช้าก็ยังถือว่าเราเพิ่มสแปนได้ไหม ให้ยาวกว่านี้อีกหรือไม่มีตอม่อลงเลยหกกิโลได้ไหมเราก็บอกว่าถ้าทำงั้นโอ้โหมูลค่าสะพานมันจะแบบ มหาศาลนะเราจะทำได้จริงเหรอมันจะกลายเป็นทฤษฎีเพราะฉะนั้นเราก็ต้องอยู่บนพื้นฐานที่มีความเป็นไปได้ที่ภาครัฐเพราะนี่คือเงินภาษีก็ต้องเอาที่มันพอเหมาะพอสมควรและมีมาตรการเข้าไปช่วยแก้ปัญหา นะครับ
ที่ปรึกษานะคะ
ครับ
ท่านผู้เชี่ยวชาญ
ครับเดี๋ยวรอครับ
ท่านผู้เชี่ยวชาญเหมือนที่ท่านผู้เชี่ยวชาญสิ่งแวดล้อมพูดว่าเห็นไหมทุกเวทีที่ที่ที่เราเปิดเวทีทุกครั้งจะถามสะพานเมื่อไหร่เพราะสะพานเนี่ยเขารอมานานแล้วนะคะประโยชน์ที่จะเกิดขึ้นกับพี่น้องประชาชนเนี่ยเยอะมากคุณไม่ต้องอะไรมากคุณเอาพื้นที่แล้วกันจากที่คุณต้องขับมาแปดสิบกิโลแล้ววันนี้มันเหลือหกกิโลกว่าอันนี้เป็นประโยชน์ที่เห็นชัดที่สุดนะคะ นะคะอันนี้คือเห็นคือเห็นเห็นชัดที่สุดแล้วว่าอย่างน้อยเนี่ยการย่นระยะทางการเผาผลาญของพลังงานตรงนี้ก็เห็นชัดใช่ไหมคะแล้วแล้ววันนี้เนี่ยในเรื่องของเอ่อเศรษฐกิจนะคะคือพอมีสะพานเนี่ยอย่างน้อยในเรื่องของเศรษฐกิจในเรื่องของการท่องเที่ยวอันนี้คือเกิดแน่ๆเลยก็อย่าลืมว่าสองฝั่งเรานะมีเราเราไม่มีเรื่องการท่องเที่ยวไม่ว่าจะเป็นเรื่องของอาหารนะคะที่ของเราเนี่ยเป็นทะเลสาบสามน้ำซึ่งมันมีปลาหลากหลายชนิดซึ่งเราไม่สามารถหาที่อื่นได้เพราะฉะนั้นคือวันนี้ปลากุ้งอะไรก็แล้วแต่ที่เขาพี่น้องชาวบ้านเข้ามาเราก็จะมีคนจะมาชิมมากินใช่ไหมคะนี่ในเรื่องของการท่องเที่ยวในเรื่องของการสร้างเศรษฐกิจและสถานที่ท่องเที่ยวเนี่ยมันมีมากมายนะคะระหว่างสองฝั่งอย่าลืมว่าสงขลาเนี่ยอดีตมันเป็นเมืองประวัติศาสตร์นะคะของหลวงปู่ทวดใครก็อยากมาดูใครก็อยากมาเที่ยวจากสมัยก่อนที่คุณต้องขับรถอ้อมมาอย่างเงี้ยไม่ว่าจะมาเส้นไหนนะคะแต่วันนี้เนี่ยการท่องเที่ยวระหว่างวัดเขียนอย่างเงี้ยค่ะวัดเขียนบางแก้วซึ่งก็มีพระบรมธาตุอีกที่หนึ่งที่วันนี้เนี่ยหลายๆคนก็พูดถึงแต่นครศรีธรรมราชแต่คนลืมไปว่าพัทลุงเราก็มีพระบรมธาตุนะคะมาฝั่งนี้เราก็มีหลวงปู่ทวดนะคะเรามีเรามีมากมายเลยในเรื่องของการท่องเที่ยวเพราะฉะนั้นเห็นชัดๆคือในเรื่องของการท่องเที่ยวเนี่ยพี่น้องได้ประโยชน์แน่นอนในเรื่องของการเซฟในเรื่องของประหยัดพลังงานอันนี้คือคือเห็นชัดที่สุดซึ่งซึ่งทำไมวันนี้พี่น้องประชาชนบอกเมื่อไหร่จะเกิดเมื่อไหร่จะเกิดคำถามนี้มาแต่ว่าวันนี้ท่านก็ได้ฟังแล้วว่ากระบวนการกว่าที่จะมันจะเกิดได้มันหลายขั้นตอนแต่เราพยายามที่จะทำให้มันเกิดนะคะเพราะว่าหลายๆปีที่ทุกท่านอยากให้เกิดตรงนี้เพียงแต่กระบวนการต้องทำควบคู่กันไปไม่ว่าจะเป็นการศึกษานะคะแล้วการมาตรการที่จะเกิดขึ้นในเรื่องของผลกระทบในเรื่องของสิ่งแวดล้อมเพราะท่านก็รู้แล้วเมื่อกี้ท่านก็อธิบายแล้วว่าสะพานนี้จะเกิดเนี่ยผลกระทบมันมีมากมายโดยเฉพาะโลมาและวดีก็เป็นหนึ่งในห้านะคะที่สัตว์สงวนของของโลกนะคะเป็นเป็นเราเป็นเป็นหนึ่งที่มีในเรื่องของของโลมาเอราวัณดีเพราะฉะนั้นในเรื่องผลกระทบในเรื่องของมาตรการในเรื่องของวิชาการที่เราจะต้องทำควบคู่กันไปอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ที่เราจะต้องทำแล้วก็ศึกษาแล้วก็ให้ได้มาซึ่ง ความเป็นไปได้มากที่สุด
จริงๆพัทลุงได้ประโยชน์เยอะเลยเป็นการเปิดเมืองพัทลุง นะครับ พัทลุงมีทรัพยากรธรรมชาติสิ่งแวดล้อมค่อนข้างจะดีวัฒนธรรมก็ยิ่งยิ่งมีความสำคัญและโดดเด่น การมีสะพานตัวนี้มันเหมือนเปิดพัทลุงเราเคยไปจัดในเวทีพัทลุงนะครับชาวบ้านดีใจมากเลยบอกว่ามันเหมือนเป็นอนาคตเขาอะอย่างพัทลุงแบบไม่เคยเห็นโครงการใหญ่ๆเลยตรงนี้จะมีทำให้เขาเป็นการเปิดเมืองเขาออกมานะครับทุกอย่างเนี่ยเขาคิดว่ามันเป็นอนาคตนะดังนั้นถ้าเราไปเวทีพัทลุงเนี่ยเราจะได้ความรู้สึกว่าเฮ้ยมันมันมันเหมือนเป็นอนาคตว่าจะจะมีอะไรเกิดขึ้นดีๆในบ้านในเมืองของเขานั่นคือคนที่คนพัทลุงสัมผัสได้ อีกส่วนหนึ่งคนสงขลา ปรากฏว่าพอเราหารือไปเขาบอกว่าจริงๆเรื่องของการที่เกิดสมมติเกิดปัญหาในอนาคตสมมติสึนามิซึ่งเราก็ไม่รู้จะเกิดหรือไม่เกิด ถนนเส้นนี้ครับเป็นเรื่องของแนวทางช่องทางเส้นทางการอพยพผู้คนนะครับถ้ามีปัญหาจากชายฝั่งอ่าวไทยเนี่ยถามว่าตอนนี้คนแถวสทิงพระแถวโน่นจะไปทางไหน
อืม
การมีสะพานนี่มันการมูฟคนให้ออกไปในจุดที่มีความปลอดภัยมาก เนี่ยครับเป็นเป็นจุดหนึ่งที่เราฟังอืมมันมันคนพื้นที่เขาเขาคิดเยอะกว่าเรานะบางที
เขาเขาเขาเข้าใจในเรื่องบริบทน่ะเขาอยู่มานานใช่ไหม
อ่ะเขาเข้าใจบริบทของชุมชนพอเราฟังในแง่วิชาการเออจริงเนี่ยเพราะว่า บอกไม่ได้หรอกครับเมื่อไหร่มันจะเกิดแต่อันนี้ถ้าเสร็จเนี่ยรับรองว่าเป็น emergency route เลยว่าเอ้ยเราสามารถที่จะ move gate หรือ migrate คนของเราเนี่ยให้ไปอยู่ในจุดที่ปลอดภัย นะครับเพราะอย่างเช่นอย่างอย่างภูเก็ตเราก็คิดไม่ถึงนะมันจะเกิดนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เราก็คิดไม่ถึงเหมือนกันแต่ถ้ามีช่องทางเนี่ยเอ้ยมันเป็นมันเป็นการเพิ่มศักยภาพในพื้นที่เป็นเรื่องของ
ใช่ใครจะคิด
safety ของคนในพื้นที่ที่จะที่จะได้รับอย่างนี้ครับอันนี้ก็มาจากชุมชนที่คุยคุยกันเออเราก็ได้องค์ความรู้นี้เหมือนกันนะครับ